สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ทักษิณท้าประยุทธ์ มอบอำนาจมาจะหาวัคซีนให้ คุณทักษิณชินวัตรออกมาท้าประยุทธ์จันทร์โอชา ให้มอบอำนาจมาจะหาวัคซีนให้ เผย รัฐบาลยังไม่เซ็นสัญญาซื้อไฟเซอร์ ถามจะฉีดฟรีหรือขาย ข้องใจสปุกนิก หายไปไหน ซัดนายกรัฐมนตรี หากพูดแล้วไม่ชัดเจนอย่าพูด คุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี หรือโทนี่วูดซัม ที่ได้พูดตอนหนึ่งในคับเฮาส์ในรายการ Care Talks หัวข้อ พังพินาศกันไปใหญ่ เจ็บได้แต่ไม่จบ ล็อกดาวน์ไปทำไม ถ้าไม่ตรวจเชิงรุก ด้วยกล่าวตอนหนึ่งว่า รู้สึกสะเทือนใจที่ต้องรับบริจาควัคซีนทั้งที่มีโรงงานผลิต ผมสะเทือนใจนะ รับบริจาค ที่นั่นที่นี่ อย่างญี่ปุ่น บริจาคแอสตราเซเนกาให้ เขาเป็นประเทศที่มีน้ำใจอยู่แล้ว แต่เรามีโรงงานผลิต แม้เรารับจ้างผลิตเหมือนโรงงานอุตสาหกรรมทั่วไปก็ตาม แต่เรารับบริจาค ผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมต้องรับบริจาค มันไม่เท่ เงินกู้มาเยอะแยะ ทำไมไม่ซื้อวัคซีน คือวัคซีนเป็นตัวกระตุ้นให้ร่างกายเรามีภูมิ ต่อสู้ เราต้องอยู่ทั้งชีวิต มันไม่หายไปไหนหรอก เราอยู่กับมันได้อย่างไร ถ้ารักษาแล้วก็เหมือนไข้หวัดทั่วไป ช่วงนี้วุ่นวายหน่อย แต่เราจะเอาอย่างไรกับเศรษฐกิจที่คนตายผ่อนส่ง ผู้ร่วมการสนทนาได้ถามว่า หากพี่โทนี่เป็นคนจัดการหาวัคซีนใช้เวลากี่วัน คุณทักษิณกล่าวว่า มอบอำนาจให้ผมดิ จะหาให้ มันอยู่ที่การเจรจา เราเป็นทั้งประเทศ เจรจาซื้อวัคซีนไม่ได้ ก็ไม่รู้จะทำยังไง ต้องเข้าใจว่าวัคซีนสมมติเอกชนไปเจรจา แต่รัฐบาลต้องรับรู้ วัคซีนต้องลงบัญชีไว้ทุกอย่าง ถ้ารัฐบาลไม่รู้จะทำอย่างไร ผมยินดีที่จะทำ ว่างอยู่แล้ว งานก็ไม่มีทำ พร้อมกับยังระบุด้วยว่า ตัวหนึ่งที่ออกมาใหม่ โนวาแวค ผมไปคุยกับนักลงทุนสิงคโปร์ เขาบอกดีมาก น่าลงทุน วันนี้เพิ่งผ่าน FDA ของอเมริกา ไปเจรจาแล้ว ใช้ได้เลยสิงคโปร์ ไปคุยกันตั้งแต่เริ่มเฟส 3 เริ่มทดลองกับมนุษย์แล้ว คุณทักษิณกล่าวว่าต้องเข้าใจว่าไวรัสนี้เมื่อเข้ามาโจมตีร่างกายเราไม่มีภูมิก็ต้องสร้างภูมิไปต่อสู้กับมัน ภูมิไม่พอก็ต้องฉีดวัคซีนแต่สาเหตุวันนี้เพราะเราไม่ได้ดูแลวัคซีนเพียงพอ วัคซีนเป็นเรื่องปริศนาจริงๆทำไมต้องสั่งแค่ซิโนแวค แอสตราทำไมไม่สั่งตัวอื่น ชิโนฟาร์ม นี่ถ้าราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ไม่สั่ง ก็เอาเข้ามาไม่ได้มันเป็นความเป็นความตายของประชาชน ตอนนี้ไฟเซอร์ยังไม่เซ็นสัญญาเลย ตกลงจะฉีดให้ประชาชนฟรีหรือจะขายให้ประชาชนไม่ชัดเจนสักอย่าง คือตัวเองไม่รู้ว่าจะทำอะไรโมเดอร์นาชัดให้เอามาขายแต่ไฟเซอร์ว่าไงอย่างสปุกนิกที่บอกว่าสั่งแล้วสรุปมันอยู่ไหนหรือมันส่งขึ้นไปบนอวกาศแล้ว นายกพูดอะไร มันไม่มีความชัดเจนและเชื่อถือได้ซึ่งมันเสียหาย ความคืบหน้าล่าสุดถอดรหัสอำนาจสัญญาณจากทักษิณกลับแน่พร้อมเสียงชมธรรมนัสจับตาพลังประชารัฐเพื่อไทย แม้คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีจะพูดหลายครั้งถึงการกลับประเทศไทย แต่ที่สุดเขาก็ยังกลับไม่ได้เสียทีหลังจากที่เคยกลับมากราบแผ่นดินเมื่อ 28 กุมภาพันธ์ 2551 ครั้งแรกหลังจากที่ถูกรัฐประหาร 19 กันยายน 2549 โดยได้เข้ามอบตัวที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองในคดีทุจริตจัดซื้อที่ดินย่านรัชดาภิเษก โดยศาลอนุมัติให้ประกันตัวแต่ที่สุดแล้วคุณทักษิณ ขออนุญาตศาลฎีกาเดินทางออกนอกประเทศเมื่อ 31 กรกฎาคม ถึง 10 สิงหาคม 2551 ไปจีนและญี่ปุ่นแต่ที่สุดคุณทักษิณก็ไม่ได้กลับมาและไม่ได้กลับมาประเทศไทยอีกเลยจากวันนั้นสู่วันนี้ 14 ปีแล้ว แต่จู่ๆคุณทักษิณก็ได้ประกาศผ่านทางแคร์คลับเฮาส์ ที่เขาร่วมสนทนาทุกคืนวันอังคารว่าจะกลับประเทศไทยแน่แต่เมื่อไหร่ จะค่อยบอก แม้ครั้งนี้จะถูกมองว่าเป็นแค่ความฝันความหวัง และเป็นการปฏิบัติการทางจิตวิทยากับฝ่ายตรงข้ามก็ตามแต่จังหวะห้วงเวลาการพูดกลับแน่ ของคุณทักษิณครั้งนี้กำลังถูกจับตามองว่ามีนัยยะสำคัญเพราะเป็นการพูดหลังจากที่บิ๊กป้อมพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีพี่ใหญ่ ในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ เปิดประตูการจับมือระหว่างพรรคพลังประชารัฐและพรรคเพื่อไทยหลังจากที่พรรคเพื่อไทยและพลังประชารัฐ เห็นพ้องที่จะแก้รัฐธรรมนูญให้ใช้บัตรเลือกตั้ง2ใบ ที่จะทำให้ทั้งสองพรรคใหญ่ได้เปรียบในการเลือกตั้ง ในเรื่องของการนับคะแนนโดยพลเอกประวิตรปฏิเสธที่จะตอบคำถามที่ว่าในอนาคตพรรคพลังประชารัฐและพรรคเพื่อไทยจะร่วมรัฐบาลกันได้หรือไม่ ว่าไม่รู้เพราะเป็นเรื่องในอนาคตยังไม่ได้คิดอะไรที่ถูกตั้งข้อสังเกตว่าพลเอกประวิตรควรจะตอบว่าเป็นไปไม่ได้หรือไม่มีทางเพราะเป็นพรรคที่อยู่กันคนละขั้วแต่กลับใช้สไตล์การตอบว่าไม่รู้แทน ด้วยเพราะตอนนี้พลเอกประวิตรเป็นนักการเมืองไปแล้ว ในทางการเมืองรู้กันดีว่าไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวร เพราะต้องไม่ลืมว่าพลเอกประวิตรก็มีสายสัมพันธ์กับพรรคเพื่อไทย และคนรอบตัวของคุณทักษิณโดยเฉพาะกับ บ้านจันทร์ส่องหล้า หรือคุณหญิงอ้อพจมานดามาพงศ์ที่พลเอกประวิตรให้ความเคารพมายาวนานและช่วยดูแลอยู่ เพราะถึงอย่างไรคุณหญิงพจมานก็เป็นคนสำคัญที่เจรจาทำให้คุณทักษิณเมื่อครั้งเป็นนายกรัฐมนตรียอมให้พลเอกประวิตรขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการทหารบก จึงไม่แปลกที่คุณหญิงพจมานและลูกๆยังคงอยู่รอดปลอดภัยที่สำคัญเป็นห้วงจังหวะที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าที่เคยอยู่พรรคเพื่อไทยขึ้นมาเป็นเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐซึ่งรู้กันดีว่ามีสายสัมพันธ์กับแกนนำพรรคเพื่อไทยท่ามกลางกระแสข่าวที่ว่าผู้กองธรรมนัสจะดูดสสจากพรรคเพื่อไทยเข้ามาอยู่พรรคพลังประชารัฐได้เกินกว่าครึ่ง เพื่อทำให้พลังประชารัฐได้จำนวนสสเข้าสภามาเป็นระดับหนึ่งและเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล หลังจากการเลือกตั้งในสมัยหน้า อีกทั้งสายสัมพันธ์ของผู้กองธรรมนัสกับสมพงษ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคเพื่อไทยและแกนนำอีกหลายคนที่มีการพูดคุยทางการเมืองกันอยู่เป็นระยะระยะ ที่สำคัญมีการตั้งข้อสังเกตถึงท่าทีของคุณทักษิณที่มีการ พูดถึงผู้กองธรรมนัสจากการตอบคำถามในคลับเฮาส์ ในฐานะที่ผู้กองธรรมนัสเคยอยู่พรรคเพื่อไทย มาและเป็นรุ่นน้องเตรียมทหาร 25 ทักษิณซึ่งเป็นศิษย์เก่าเตรียมทหารรุ่น 10 แต่ถูกถอดยศพันตำรวจโท และเรียกคืนรางวัลเกียรติยศจากดาวมาจากโรงเรียนเตรียมทหาร หลังการรัฐประหารที่ทำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ในปี 2557 ทักษิณยอมรับว่าผู้กองธรรมนัสรู้จักกันเป็นรุ่นน้องโรงเรียนเตรียมทหาร แต่ก็ไม่เคยทำงานร่วมกัน นอกจาก ที่ตนทราบว่าเขามาอยู่กับพรรคเพื่อไทยในช่วงหนึ่ง ก็ได้พูดคุยกันบ้างในฐานะรุ่นน้อง ที่ผ่านมาเห็นเขาเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นทางการเมือง อยากจะเติบโตทางการเมือง ซึ่ง ก็เป็นเรื่องส่วนบุคคลของท่าน ตอนที่ท่านออกไปอยู่พลังประชารัฐ ก็ได้ทราบว่าท่านออกไป และวันนี้ก็ได้เป็นเลขาธิการพรรคแล้ว ก็เป็นเรื่องภายในของพรรคเขา เราจะไปวิจารณ์เขาไม่ได้ พรรคการเมืองต่างคนต่างมียุทธศาสตร์ของตัวเอง พรรคพลังประชารัฐ อาจจะมองว่าธรรมนัสเป็นคนใจถึง แล้วก็คิดว่าเลือกตั้งงวดหน้าคงต้องใช้เงินใช้ทอง ซึ่งจริงๆ แล้วการเลือกตั้งเมื่อไหร่ก็ต้องใช้เงินใช้ทองมากมาย มันไม่เป็นประโยชน์กับประเทศทั้งนั้น ตอนนี้บางพรรคก็เร่งหาเงินหาทอง เตรียมใช้เงินใช้ทองเต็มที่เหมือนกันนะ ซึ่งมันเป็นเรื่องไม่ดีกับประเทศทั้งหมด อยากจะบอกน้องว่า อย่าไปทำแบบนั้น เราสร้างนโยบายดีๆ เราไปสัญญากับประชาชน และต้องทำให้ได้ และประชาชนก็จะสนับสนุนเราเอง และคุณธรรมนัสเอง ก็ต้องคิดว่าวันนี้ เมื่อมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ก็ต้องฟัง แล้วก็ปรับปรุงตัวไป เพื่อจะเป็นนักการเมืองที่ดี มีอนาคต ที่ดีทักษิณกล่าว